ด่วนสรุปแล้ววิธีรับเงินเยียวยา 2,500 5,000 7,500 ต้องทำก่อนเสียสิทธิ์ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินจากรัฐบาลเยียวยาประชาชนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลมาบอกต่อนะคะสำหรับวิธีการรับเงินเยียวยาใครจะต้องทำอะไรบ้าง ทั้ง 3 มาตรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 และ 40 มาตราไหนยังต้องรอลุ้นกันอยู่นะคะ คลิปนี้มีรายละเอียดมาฝาก ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกวันนะคะ
ย้ำนะครับว่าเยียวยารอบใหม่ มาตรา 33 2,500 บาท 3940 5,000 บาทนะครับ เงินจะโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เท่านั้นนะครับ เงินโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เท่านั้นทำไมถึงโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เงินนี้ไม่ใช่เงินของประกันสังคมนะครับ เป็นเงินจากเงินกู้จากทางรัฐบาล มิฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขเป็นของประกันสังคมก็จริง แต่รูปแบบวิธีการต้องมาจากทางรัฐบาลและกระทรวงการคลัง จึงต้องเป็นการโอนผ่านพร้อมเพย์และเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ใครยังไม่ผูกกับบัตรประชาชนไปผูกนะครับ เยียวยา 10 จังหวัด 9 ประเภทกลุ่มงานนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ประกันสังคมหลายคนเข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วกำลังมึนงงว่าสถานะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แน่นอนครับ เพราะประกันสังคมบอกแล้วนะครับว่า ใครที่ไปเช็คในเว็บไซต์ ยังไม่เสถียรนะครับ ต้องรอเขาอัปเดตข้อมูลก่อนนะครับ มิฉะนั้นแล้วยังใช้ไม่ได้นะครับ ข้อมูลดังกล่าว มาตรา 39 มาตรา 33 และมาตรา 40 ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการจ่ายเงินมาจนถึงวันที่ 28 มิถุนายน นอนอยู่บ้านนะครับ 10 จังหวัดนี้คุณได้เยียวยาครับ เพราะว่าชื่ออยู่ในระบบอยู่แล้วครับ ส่วนมาตรา 39 ที่ขาดส่งเกิน 3 เดือน ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ ไม่ได้ครับ มิฉะนั้นแล้วความหวังก็เลยไปอยู่ที่มาตรา 40 นะครับ หรือว่ามาตรา 40 ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนใน 10 จังหวัดพ่อค้าแม่ค้าคนทั่วไปเนี่ยไปลงทะเบียนนะครับ เพื่อจะอยู่ในมาตรา 40 นะครับ จะรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ไปลงทะเบียนง่ายๆนะครับ 7-Eleven Big C ธกส หรือว่าเว็บของประกันสังคมก็ได้ ย้ำว่าไม่ต้องไปประกันสังคมนะครับ เพราะว่าเราก็กังวลกับโควิด เขาก็กังวลกับโควิด มิฉะนั้นแล้วลงเซเว่นง่ายกว่าครับ แล้วคนกลุ่มนี้วันที่ 20 วันอังคารที่ 20 นะครับ ทางกระทรวงแรงงานจะนำเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเคาะว่าหลักเกณฑ์ของมาตรา 40 ที่จะใช้ในการเยียวยาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะ เพราะอะไร เพราะว่าบางคนเนี่ย ภูมิลำเนาบัตรประชาชน อยู่ต่างจังหวัดแต่มาทำงานในกรุงเทพกลุ่มนี้จะได้ไหม หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแต่ไปทำงานใน 10 จังหวัดกลุ่มเสี่ยง กลุ่มนี้จะได้ไหม และบางคนพอผลปรากฏว่ามีมาตรการปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นในกรุงเทพคนก็เลยออกต่างจังหวัด ทีนี้พอออกต่างจังหวัดเสร็จปั๊บเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือว่า10จังหวัดที่มาทำงาน แต่ว่าตอนนี้กลับไปอยู่บ้าน แล้วก็ไปลงทะเบียนในระบบประกันสังคมของจังหวัดนั้นเนี่ยจะได้ไหม มิฉะนั้นแล้วมาตรา 40 ซึ่งเป็นคนระบบใหม่นะครับที่ลงทะเบียนตั้งแต่ 29 มิถุนายน ถึง 30 กรกฎาคมนะครับครม.จะเคาะอีกทีวันที่ 20 นะครับ แนวโน้มก็อยากจะให้ได้ทุกคนนะครับ ส่วนเงินเนี่ยโอนให้เมื่อไหร่หลัง 23 แต่ว่าอาจจะเลทกว่านั้นนะ